Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Emotional Intelligence สร้างยังไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้นะครับก็ยังอยู่กับคอร์ส Search Inside Yourself นะครับ ตื่นรู้กับ Google นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมพูดถึงการฝึกสติในแบบ Google นะครับ ผมต้องบอกว่าการฝึกสติหรือว่า mindfulness เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะเป็นพื้นฐานที่จะช่วยทำให้ ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ได้นะครับ เมื่อเราเข้าใจวิธีการฝึกสติแล้วเนี่ยนะครับจุดสำคัญที่ผมเน้นไปใน episode ที่แล้วก็คือความต่อเนื่อง นะครับเมื่อเราฝึกสติต่อเนื่อง กล้ามเนื้อของการ ฝึกสติเนี่ย จะแข็งแรงขึ้นนะครับเมื่อมันแข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นฐานในการต่อยอดในการสร้างพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์กันนะครับเมื่อเรามีความฉลาดทางอารมณ์ขึ้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น3ประการด้วยกันอันที่1ประสิทธิผลในการทำงาน performance อันที่2ความเป็นผู้นำ leadership 3ความสุขหรือ happiness นะครับทั้ง3ข้อนี้จะค่อยๆเกิดขึ้นค่อยๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วทำยังไงนะครับจากการที่เราฝึกสติแล้วเนี่ยนะครับเราจะพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์อย่างไรครับนะครับขั้นที่1นะครับก็คือการฝึกการรู้จักตัวเอง หรือก็คือ self awareness นะครับ เป็นกุญแจสำคัญเลยครับเป็นกุญแจสำคัญเหมือนเป็นกระดุมเม็ดที่1เลยนะครับหลังจากเราฝึกหัวใจในเรื่องของการฝึกสติแล้วกระดุมเม็ดที่1คือเรื่องการรู้จักตัวเอง นะครับการรู้จักตัวเองเนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงครับ มันสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเรา มีสติ เรารู้เนื้อรู้ตัว เราจะค่อยๆรู้ว่าตัวเราเองในแต่ละขณะเนี่ย เรามีอารมณ์ยังไงเรารู้สึกยังไงนะครับเรารู้ว่า เรากำลังมีอารมณ์แบบไหน นะครับ คำว่าอารมณ์เนี่ยนะครับหลายคน นะครับจะ บอกว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยคนนั้นเป็นคนโมโหคนนั้นเป็นคนขี้โมโหคนนั้นเป็นคน เป็นคนแบบนั้นแบบนี้นะครับมีการแปะ label ว่าคนนั้นเป็นคนแบบนั้นแบบนี้เป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวคนนั้นเป็นคนที่อารมณ์นิ่งสงบนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ Search Inside Yourself นะครับมิสเตอร์เหม่งบอกว่าอารมณ์เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นตัวเราครับ เราก็ไม่ได้เป็นอารมณ์เช่นเดียวกัน เราแค่ experience อารมณ์นั้นๆนะครับเราเองไม่ได้เป็นอารมณ์นั้นๆเราสามารถที่จะมีอารมณ์โกรธได้เราสามารถมีอารมณ์ความรู้สึกเศร้าได้เราสามารถมีความรู้สึกอารมณ์ที่สนุกสนานได้แต่เราไม่ได้เป็นอารมณ์นั้นนะครับ มันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันตรงที่ว่า อารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวเราแต่อารมณ์มันแค่ผ่านเข้ามา ตัวเราเองแค่รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกนั้นแต่เราไม่ได้เป็นมันครับ การที่เราเป็นมันเนี่ยแปลว่าตัวเราเองเนี่ยสมมติเราเป็นคนโมโหโกรธาเราเป็นคนโมโหร้าย นะครับ ถ้าเรา นิยามตัวเราเป็นแบบนั้นแปลว่าตัวเราเองจะต้องเป็นคนแบบนั้นตลอดเวลาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่นได้ แตกต่างกัน การที่เราแค่มีประสบการณ์เรามีอารมณ์มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะครับการที่เราฝึกสติเนี่ย มันจะทำให้เรารับรู้ถึงอารมณ์ของเราในแต่ละขณะ มากขึ้นเรื่อยๆรับรู้ว่าอารมณ์ของเราในแต่ละขณะเนี่ยเรากำลังรู้สึกยังไง นะครับ Emotion are thought that reflect in the body นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้กันแบบนี้ใช้ไว้แบบนี้นะครับเวลาเรามีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเนี่ยให้เราสังเกตตัวเรา นะครับว่าตัวเราร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรที่ผิดแปลกไปนะครับเพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีบางอย่างผิดปกติไป นะครับมันส่งออกมาสู่ร่างกายของเรานะครับการที่เรารับรู้ถึงอารมณ์ได้นะครับมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ย สามารถที่จะมีความฉลาดทางอารมณ์ได้มากขึ้นได้เป็นกระดุมเม็ดที่1เลย นะครับ แล้วเราจะพัฒนาต่อยอดไปอย่างไรได้บ้างนะครับ เมื่อเรารู้จักอารมณ์นะครับให้เรามองอารมณ์ตัวเราเองให้ได้อย่างชัดเจนว่าในแต่ละขณะ เรามีอารมณ์แบบไหน นะครับมองตัวเองให้ชัดๆนะครับมองตัวเองเหมือนมุมมองจากคนนอกมองเข้าไปในตัวเราว่าเอ๊ะ เหมือนจินตนาการว่ามีตัวเราอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับยืนมองตัวเราอยู่ว่า ตัวเราพินิจพิจารณาดูซิว่าตัวเราเองณขณะนี้เนี่ยนะครับเรากำลังรู้สึกอย่างไร นะครับมองประสบการณ์ทางอารมณ์อย่างที่มันเป็นนะครับณวินาทีนั้น เรากำลังรู้สึกยังไงกับอารมณ์ของเรา นะครับเมื่อเรารู้จักอารมณ์ของเราแล้วนะครับว่าเรากำลังรู้สึกยังไง นะครับให้เราประเมินตัวเราเองตามความเป็นจริงครับ ยอมรับว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเราเอง นะครับ ยอมรับว่าเมื่อ เกิดเหตุการณ์แบบไหนเราจะรู้สึกแบบไหนเราจะมีอารมณ์แบบไหนยอมรับตัวเราเองประเมินตัวเราเองนะครับทำความรู้จักตัวเราเองมากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่น ทุกๆครั้งที่มีคนพูดในเรื่องบางเรื่องเนี่ยโอ้เราจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเราจะรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที เรื่องนั้นคือเรื่องอะไรครับ เราต้องรู้จักตัวเราเอง หรือ ตัวเราเองเนี่ย เราทำอะไรได้ดี นะครับเรามั่นใจตัวเองในเรื่องอะไรเรามีจุดอ่อนอะไรที่เรายังทำได้ไม่ค่อยดีมันเป็นจุดอ่อนของเรา นะครับ โอเคหลังจากเราประเมินตัวเราเองแล้วเนี่ยเราจะเริ่มที่จะเข้าใจตัวเราเองมากขึ้นได้และมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของ ความมั่นใจในตัวเอง คนเราจะมั่นใจก็ต่อเมื่อตัวเราเองเรารู้นะว่าตัวเรานั้นถนัดในเรื่องอะไรเราทำอะไรได้ดี นะครับ เราทำอะไรได้ไม่ดี เรื่องที่เราทำได้ไม่ดีและเราไม่ถนัดเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมกับเพื่อนร่วมทีมได้กับเพื่อนร่วมงานได้ถูกไหมฮะนะครับทั้งหมดนี้มันจะทำให้เรามีความฉลาดทางอารมณ์มากยิ่งขึ้นและเราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคอันนี้เป็นกระดุมเม็ดที่1นะครับในเรื่องของการพัฒนาพื้นฐานของความฉลาดทางอารมณ์ก็คือ self awareness รู้จักตัวเอง นะครับ เมื่อเรารู้จักตัวเราเองแล้วนะครับขั้นต่อมามันคือเรื่องของการควบคุมตัวเองนะครับเมื่อเรารู้นะครับเรารู้ตัวเราเองเรารู้อารมณ์ของตัวเองนะครับพัฒนาขั้นตอนเนี่ยก็คือ self management นะครับ ควบคุมตัวเราเองได้นะครับ ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งเร้ามากระตุ้นตัวเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสิ่งเร้าภายนอกนะครับคนอื่นมาว่าเราคนอื่นนินทาเรานะครับเกิดเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้นะครับเจ้านายไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรานำเสนองานไปแล้วลูกค้าไม่ซื้อนะครับวิจารณ์แรงๆให้เรารู้สึกโมโห นะครับจนบางทีเนี่ยเราเองก็จะอาจจะหลุดได้นะครับมีสิ่งเร้าเข้ามานะครับมากระทบกับเราเราอาจจะตอบสนองออกไปในทางที่เราเองก็ไม่ได้อยากจะตอบสนองไปในรูปแบบนั้น นะครับผลการตอบสนองออกไปอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้อาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ได้ก็ต่อเมื่อตัวเราเองนั้นรับรู้นะครับว่าในแต่ละขณะเรารู้สึกอย่างไรและเวลามีปัจจัยภายนอกมันเข้ามากระทบเรา เราเองสามารถที่จะ เลือก ที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นได้อย่างไรนะครับ keyword คือเลือกนะครับ การที่เรามีทั้ง self awareness และ self management เนี่ยมันเหมือนกับตัวเราเองเนี่ย ดึงออกมาจากโหมด auto pilot ครับ ตัวเราเองไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับที่มีอะไรมาตอบสนองเราเราก็ตอบสนองไปตามที่ ปัจจัยภายนอกมันผลักดันเราไปในทิศทางนั้นมีคนมาดันเราไปทางซ้ายทีเราก็เซไปทางซ้ายทีมีคนดันเราไปทางขวาทีเราก็เซไปทางขวาที เราไม่ได้สามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้ เราไม่ได้อยากเป็นคนแบบนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะมีความฉลาดทางอารมณ์มากขึ้นก็ต่อเมื่อเรารับรู้อารมณ์ของเราและเราสามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้นะครับ เมื่อมีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามานะครับ ให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าตัวนั้นนะครับ เมื่อเราฝึกสติมากยิ่งขึ้นเราจะเริ่มรับรู้อารมณ์ของเราและเมื่อเรารับรู้อารมณ์ของเราแล้วเนี่ย ในทุกๆขณะนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรก่อนที่เราจะตัดสินใจพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับมันจะมีความสงบนิ่ง อยู่ในจิตใจของเรา สงบนิ่งความสงบนิ่งตัวนั้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่องว่างให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลือกที่จะตอบสนองอย่างไรได้บ้าง นะครับยกตัวอย่างครับ เมื่อเวลาเรากำลังนำเสนองาน ให้กับเจ้านายของเรานะครับ เราเตรียมแผนมาอย่างดีเราตั้งใจในการทำแผนมาเป็นอย่างมากนะครับ ผลปรากฏว่า มีเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยมาพูดขัดจังหวะนะครับมาวิจารณ์ผลงานของเรานะครับวิจารณ์ตรงนั้นตรงนี้ไม่เห็นด้วยนะครับวิจารณ์อย่างแรง กลางที่ประชุม นะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้เนี่ยเราอาจจะโมโหนะครับโกรธเพื่อนคนนั้นมากๆเลยทำไมมาวิจารณ์ผลงานของเราเสียหายๆแบบนั้นต่อหน้าเพื่อนร่วมงานต่อหน้าเจ้านาย นะครับเราอาจจะทะเลาะกับเขากลางที่ประชุม นะครับแน่นอนเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เป็นอย่างมากถูกไหมฮะนะครับเป็นการแสดงออกถึง เป็นความเป็นคนที่ไม่ฉลาดทางอารมณ์ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ต่อหน้าเจ้านายต่อหน้าเพื่อนร่วมงานนะครับมันจะดีกว่าไหมครับนะครับเมื่อตัวเราเองเรารับรู้ครับณวินาทีนั้นที่เพื่อนเขาวิจารณ์ ผลงานของเรากลางที่ประชุมเรารับรู้อารมณ์ตัวเองว่าโอเคเรารู้สึกยังไง ไม่ผิดที่เราจะรู้สึกโกรธไม่ผิดที่เราจะรู้สึกโมโหเรารู้สึกโมโหอยู่ข้างในเรารู้สึกโกรธอยู่ข้างในเรารับรู้มัน พอเรารับรู้แล้วเนี่ยนะครับมันคือเรื่องของ self awareness นะครับ หลังจากเรารับรู้แล้วเนี่ยนะครับให้ ทำสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมตัวเอง self management นะครับ ช่องว่างที่เกิดขึ้นหลังจากเรารับรู้แล้วเนี่ย เราตัดสินใจครับว่าเราจะ ทำอะไร นะครับถ้าเราสามารถที่จะรับรู้ตัวเราเองได้และเรารู้ตัวเราเองว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนนะครับเราควรที่จะปฏิบัติตัวเองอย่างไรเราอาจจะคิดวิเคราะห์ โอเคเพื่อนร่วมงานที่ประเด็นที่เขาพูดมาเนี่ย มันถูกหรือผิด มันใช่หรือเปล่า เรารับฟังไว้ก่อน นะครับเพื่อนร่วมงานเขาน่าจะหวังดีกับเราเรารับรู้เอาไว้ก่อนเรารับฟังเอาไว้ก่อน นะครับ โอเคแล้วก็มาพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือไม่ นะครับและ เราแผนของเราสิ่งที่เราทำมันมีจุดที่ ไม่ดีอย่างที่เขาวิจารณ์ไหมถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็อาจจะขอบคุณสำหรับ feedback ของเขา นะครับ เพราะเราน่าจะนำมันไปต่อยอดทำให้แผนของเรามันดีมากยิ่งขึ้นได้ถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่เขาวิจารณ์มามันไม่ได้เป็นจริงเลยอย่างที่เขาวิจารณ์มานะครับและเราเองก็มีแผนรองรับเอาไว้แล้วด้วย เราก็แค่อธิบายให้หัวหน้าฟังอธิบายให้กับเพื่อนร่วมงานในที่ประชุมกันว่าแผนของเรา มีการรองรับเราคิดเอาไว้ถี่ถ้วนแล้ว การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำของคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ที่มากกว่า อย่างแน่นอนนะครับโอเคนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า self awareness กับ self management นะครับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับมันก็จะพัฒนาทำให้คุณเองเนี่ย เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์มากยิ่งขึ้นได้นะครับ ขอทิ้งท้ายไว้ครับนะครับมิสเตอร์เหม่งเนี่ยเขามีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับเมื่อเวลามีอะไรมา กระตุ้นเรานะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ trigger นะครับมีอะไรที่มา trigger เราทำให้เราโมโห นะครับให้เราโกรธนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรออกไปนะครับมิสเตอร์เหม่งเขาบอกว่าให้ใช้เทคนิคนี้มี5ขั้นตอนครับ5ขั้นตอนนี้เนี่ยย่อเป็นคำภาษาอังกฤษเพื่อให้เราเนี่ยจำง่ายๆว่า somebody need rest and relaxation นะครับย่อเป็นภาษาอังกฤษ5ตัวว่า S B N R R นะครับ somebody need rest and relaxation 5ตัวนะครับ5ตัวนี้มันมี แทน5ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1คือ stop Breathe notice reflect respond นะครับ เมื่อเวลามีสิ่งเร้ามาให้เราหยุดครับ หยุดก่อน ก่อนที่เราจะ react ออกไป ก่อนที่เราจะกระทำอะไรออกไป ให้เราหยุดก่อนนะครับ หยุดนะครับ หยุดเสร็จปุ๊บ เช็คความรู้สึก เรารู้สึกยังไงนะครับ หยุดก่อนนะครับ 2 breathe หายใจครับนะครับ หายใจ หายใจเข้าไป 3 notice นะครับ วิเคราะห์ว่า เอ๊ะ เรากำลังรู้สึกกับมันยังไงนะครับ เรากำลังรู้สึกอะไร เรากำลังรู้สึกอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ 4 reflect ทบทวนสิ่งที่เพื่อนวิจารณ์มาจริงหรือไม่จริง 5 respond ค่อยที่จะ respond ออกไปนะครับ เราจะพูดหรือเราจะอะไรการกระทำอะไรก็ว่าไปนะครับ 5 ขั้นตอนนี้จะเป็น 5 ขั้นตอนเทคนิคเล็กๆครับ ที่จะช่วยทำให้ตัวเราเองนั้นสามารถที่จะรับรู้ตัวเราเองได้ดีขึ้น และเราสามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้ดีขึ้นครับ โอเค ครบแล้วครับของวันนี้นะครับ ใน episode หน้าผมจะไปลงลึกครับ เป็นการต่อยอดความฉลาดทางอารมณ์นะครับ ออกไปจากตัวเรา episode นี้จะพูดถึงตัวเราเนาะควบคุมรู้จักตัวเอง ควบคุมตัวเองนะครับ episode หน้าจะเป็นการต่อยอด ถึงความฉลาดทางอารมณ์ต่อยอดไปกับสังคม เพื่อนร่วมงาน ทีมงานนะครับ ความเป็นผู้นำนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.